สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม Organic Food Market นะครับ
Organic Food Market เน้นเกี่ยวกับทางด้าน
อ๋อ
food
โอเค
Healthy Food
ใช่ครับ คือจริงๆแล้วต้องโอเค
Good Food Good Health
โอเค
แล้วก็มีส่วนที่จะดูแลรักษาสภาพสิ่งแวดล้อม ทั้งสิ่งแวดล้อมรอบกาย แล้วก็ทั้งสิ่งแวดล้อมในร่างกายตัวเรายังไงครับ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยต้องต้องมาจากเรื่องของความต้องการของของผมก่อนเลย คือผมเองอ่ะจริงๆอยากเป็นอยากได้อยากอยากอยากจะมีร้านเนาะที่คอยดูแลเรื่องของวัตถุดิบทุกอย่างที่ใส่เข้าไปในอาหารที่เรากินในหนึ่งช้อนอ่ะคือแบบไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงวัตถุดิบต่างๆคือแบบอยากได้ที่แบบ healthy สุขภาพไม่มีสารเคมีไม่มีสารตกค้างเนาะแล้วก็ใช้เครื่องปรุงที่ไม่มีการเติมแต่งสีกลิ่นรสชาติอะไรที่มันทำร้ายสุขภาพไม่กระทั่งสารกันบูด นะซึ่งเราต้องยอมรับว่าปัจจุบันนะคือคนทั่วไปเขาจะติดในรสชาติมากเลยต้องอร่อยแต่รู้ไหมว่าการทำอาหารให้อร่อยอ่ะมันก็มีอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันคือเราต้องเลือกวัตถุดิบที่ดีดีอย่างเช่นผักอย่างเงี้ยคือเราก็รับมาจากฟาร์มที่เป็นรับรองออร์แกนิกแต่เราไม่ได้เพียงพอแค่นั้นเรายังส่งตรวจ confirm จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ด้วยที่ว่าต้องไม่มีสารพิษตกค้างคือร้อยเปอร์เซ็นต์คือต้องตรวจครบทั้งสี่กลุ่มนะไม่ได้ตรวจแค่สองกลุ่มหรือว่ากลุ่มเดียวคือต้องปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆแล้วก็อย่างที่สองเองผักผลไม้เนี่ยต้องมีการตรวจค่าไนเตรตด้วยเพราะค่าไนเตรตเนี่ยมันจะมีความสำคัญกับเอ่อกลุ่มของสุขภาพนะฮะใครทุกคนก็รู้ดีว่าค่าไนเตรตเนี่ยมันจะทำให้สุขภาพเราเนี่ยเสี่ยงการเกิดมะเร็งได้นะฮะทีนี้เรื่องของการปรุงต่างๆรสชาติเปรี้ยวอ่ะมันเค็มนะฮะคือเราอยากได้ร้านที่แบบว่าดูแลเราอ่ะเออความเค็มก็ต้องเป็นมาจากแบบที่ดีที่สุดอย่างเช่นทางร้านที่เราเลือกคือจากเรือนชมพูเนื่องจากว่ามันมีแร่ธาตุแปดสิบสี่ชนิดเมื่อเรากินไปแล้วเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของกระบวนการเมตาบอลิซึมในร่างกายนะฮะเพราะมีแร่ธาตุเยอะข้อที่สองเนี่ยเรื่องของความหวานความหวานส่วนใหญ่เราจะไม่ใส่เลยเพราะเราจะได้ความหวานจากแอปเปิลไซแอปเปิลเขียวจากผลไม้นะฮะแอปเปิลแดงแล้วจะมีแอปความหวานจากแคนเบอรี่คือเราจะไม่ใส่น้ำตาลเราจะไม่ใส่อะไรเลยนะฮะแล้วก็น้ำตาลที่ผ่านกระบวนการต่างๆเราก็ไม่ได้มีใส่นะฮะส่วนความมันเนี่ยเราก็คำนวณด้วยว่าในหนึ่งมื้อเนี่ยเราควรกินไขมันอิ่มตัวเท่าไหร่ไม่อิ่มตัวเท่าไหร่แล้วก็น้ำมันที่เราเลือกเป็นออร์แกนิกนะฮะคือต้องไม่ใส่สารกันหืนแล้วต้องเป็นเกรดพรีเมียมกินแล้วเนี่ยทุกคนจะสัมผัสได้ว่าระบบการขับถ่ายระบบการย่อยการนอนหลับเนี่ยคือมันดีขึ้นเพราะว่าเราเองขายมาเนี่ยมีลูกค้าที่กินต่อเนื่องสามวันสี่วันเนี่ยทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวเหมือนกันว่าระบบขับถ่ายดีจริงตื่นมาหน้ารู้สึกว่าคอลลาเจนอะไรคือได้ เพราะว่าอย่าลืมว่าการที่เราเลือกน้ำมันที่ดีๆกินเข้าไปเนี่ย มันก็ทำให้เรื่องของคอเลสเตอรอลต่างๆคือลดลงด้วยถูกต้องไหมฮะ แล้วก็คือต้องบอกเลยว่าทุกทุกส่วนอะที่ใส่ไปในจานเนี่ยคือร้อยเปอร์เซ็นต์อะคือต้องออร์แกนิก อย่างวันนี้โชคดีมากเลย ที่เรามีอะโวคาโด ผมจองอะโวคาโดเนี่ยข้ามปี ปีหนึ่งผมจองหนึ่งร้อยกิโลเท่านั้นจากฟาร์ม ช่วงที่ไม่มีอะโวคาโดเราก็ไม่ได้ขายเหมือนกัน นะฮะเพราะนั่นเองอ่ะของในร้านอ่ะคือถ้าเราจะเอาของ ฟาร์มที่ไม่ได้ตรวจอ่ะคือเราเราเราไม่ทำ เราก็ยอมที่จะอยู่กันแบบนี้นะฮะเวียนหมุนกันไปจนลูกค้าคือเข้าใจมีอะไรก็กินอย่างนั้นไป นะฮะแล้วก็มีอะไรอีกเนาะ คือต้องบอกว่าในจานเนี่ย มันมันมันคัดสรร วัตถุดิบทุกรายการ คือ step แรกเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ฟาร์มนั้นต้องได้รับรองออร์แกนิกด้วย ไม่ว่าจะเป็นของต่างประเทศก็ดี หรือว่าในประเทศก็ดี หรือ มีการทำตัวเองให้เป็นอินทรีย์ อาจจะไม่ได้มาตรฐานแต่ว่าเจ้าของฟาร์มต้องแจ้งรายละเอียด detail ทั้งหมด นะว่าทำยังไงตั้งแต่เริ่มจนจบ แปลงอยู่ที่ยังไงก่อนหน้านี้เคยใช้สารเคมีบ้างหรือเปล่านะฮะคือเราคุยรายละเอียดทุกจุดเลย แต่ส่วนของกลุ่มที่มีรับรองออร์แกนิกแล้วเนี่ย นั่นคือ step แรกเท่านั้นนะ step ที่สองเนี่ยเมื่อเราคัดกรองแล้วว่าโอเค you ทำอินทรีย์จริงๆ ฟาร์มนี้ได้ ยู เอส ดี เอ ฟาร์มนี้ได้ Organic Thailand ฟาร์มนี้ได้ ไอ เอฟ อม แต่เราเองกันก็ยังส่งตรวจที่มอ บอกเลยว่าคือสำคัญมากเลย เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ทำมาเนี่ย เราจำหน่ายผักอินทรีย์ เราส่งตรวจเราเจอสารปนเปื้อนจริงๆ แม้กระทั่งข่าวที่ออกมาของไทยแพนนะ ทุกปีจะออกมาว่าผักออร์แกนิกก็ยังไม่ได้ปลอดภัย เพราะอะไร อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบข้างฟาร์ม แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องขององค์ความรู้เจ้าของฟาร์มที่ ไม่เข้าใจว่ามันจะปนเปื้อนได้อย่างไรในการเลือกปัจจัยการผลิตนะครับ คือก็สำคัญ เพราะฉะนั้นมันต้องค่อยๆเรียนรู้ค่อยพัฒนาไปเพื่ออะไร เพื่อให้ผู้บริโภคทุกๆคนเนี่ยได้กินอาหารที่แบบว่าปลอดภัยจากสารพิษตกค้างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นั่นคือเป้าหมายของเรานะ แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยคือทางร้านเราจะตรวจค่าไนเตรตให้ด้วย เนื่องจากว่า ผักผลไม้ตอนนี้ถ้าเราบำรุงด้วยปุ๋ยมากเกินไป ค่าไนเตรตก็จะสูง ซึ่งนี่แหละคือจะเป็นปัญหาเรื่องของ healthy ด้วย หลายคนต้องการดูแลตัวเองแต่กลับมากินผักผลไม้เยอะขึ้น แต่ไม่รู้เลยว่าในผักผลไม้เนี่ยค่าไนเตรตเนี่ยอาจจะเกินมาตรฐาน ซึ่งจะมีผลในเรื่องของการเป็นมะเร็งได้อย่างที่รู้กันตามศึกษาตามวิจัย อันนี้คือสามข้อหลักๆ ข้อที่หนึ่ง ต้องรับรองออร์แกนิก ข้อที่สองต้องส่งตรวจสารพิษตกค้างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือของผมไม่ได้มีมาตรฐานว่า ต้องไม่เกินเท่านี้ไม่ใช่นะ ไม่มีคือไม่มีพบกับไม่พบแค่นั้น จะไม่ดู detail ว่าน้อยหรือว่ามาก ไม่มีก็คือจบนะฮะ ข้อที่สามเนี่ยเรื่องของค่าไนเตรตอย่างที่บอกไป นะเพราะนั้นเองคือรายละเอียดของทางร้านเรานี่คือของสดนะฮะส่วนของแห้งต่างๆเนี่ยจะเห็นว่าทุกตัวก็จะมี Certified Organic หมดเลยนะแล้วก็จะมีของรับรอง ยู เอส ดี เอ Organic Thailand Organic ไอ เอฟ โอ เอ็ม Organic Jazz จากญี่ปุ่น Organic เอ่อ Bio Research จากอิตาลีอะไรเงี้ยคือทุกตัวของเราจะมีใบ certify หมดเลยนะฮะ
ครับ
กินแล้วสบายใจเครื่องดื่มของน้ำมันของใช้ต่างๆ คือรับรองหมดเลยคือ
ครับ
นะครับ
Good Food Good Health ใครต้องการปรึกษาติดต่อได้ที่
เอ่อ Organic Food Market นะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก หก เอ่อร้านเนี่ยอยู่ติดกับถนนใหญ่แถววงเวียนน้ำพุแล้วก็ติดกับกสิกรไทยเลยนะฮะแล้วร้านเราก็ค่อยพัฒนานะครับอันนี้คือเราก็เริ่มมาเพิ่มเรื่องของ Healthy Cafe นะฮะ Healthy Cafe ของเราก็คือต้องบอกเลยว่า ingredient ทั้งหมดที่ลูกค้ากินดื่มอ่ะเป็นออร์แกนิกหมดเลย กาแฟออร์แกนิก น้ำตาลที่ใช้ความหวานโกโก้ แล้วก็ชาเขียวต่างๆ คือรับรองออร์แกนิกหมดเลยนะฮะคืออยากให้มา คือผมเองไม่อยากทำอะไรที่แบบว่าเป็นกระแส ในเมื่อเราตั้งใจดูแลสุขภาพสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร เราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงสารเคมีที่เข้าสู่ร่างกายทั้งหมด เรื่อง จี เอ็ม โอ เรื่องของสารเคมีในการเร่ง เรื่องของสารในการบำรุง เรื่องของสารในการยาฆ่าแมลงเราต้องพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้นะคะซึ่งปัจจุบันยากมาก คือมันจะมีสักกี่ร้าน มันจะมีสักกี่ที่ที่แบบที่แท้จริงอะคือเราเราทางร้านเองก็ไม่ตรวจเราก็ไม่รู้นะ นี่พูดตรงๆ พอเราตรวจเราจะเห็นเราจะเห็นความจริงว่า อ๋อ แค่ออร์แกนิกมันไม่พออะ certify มันไม่พอนะฮะบางครั้งเราก็ได้มองว่าเฮ้ยเจ้าของฟาร์มเองทุกฟาร์มอะมีหัวใจออร์แกนิก การผลิตทุกอย่างคือซื่อสัตย์มากเลย แต่ทำไมยังเจอมี เราก็ต้องดูข้อมูลว่ามันมาจากไหนเอาอย่างเช่นผักเคลรอบแรกผ่านรอบสองผ่านรอบที่สามไม่ผ่านเพราะอะไร เพราะว่าระยะห่างออกเข้าไปประมาณไม่ถึงสองสามร้อยเมตรเนี่ย คือต้องมีการใช้ปุ๋ยเคมีไง นาข้าวมันก็เลยปลิวเข้ามา พอส่งตรวจแจ็คพอตเห็นไหมฮะคือเพราะว่าการทำออร์แกนิกครับคือมันมีหลายปัจจัยมากเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ร้านเราอ่ะคือแบบทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดเท่าที่ทำได้ ซึ่ง detail ที่บอกไปเนี่ย ผมมองว่ามันก็มากเพียงพอแล้วกับการทำซึ่งทุกอย่างเราทำด้วยใจหมด แม้กระทั่งเองคนที่อยู่เบื้องหลังก็เหมือนกันก็เต็มใจที่จะให้ทำแบบเต็มที่เหมือนกันนะฮะ
ครับ ขอบคุณมากครับ Good Food Good Health ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ Good Environment เข้ามาด้วย
อ่าเรามีคำขวัญจากของร้านนะสโลแกนของเราคือว่าเซฟชีวิตเซฟโลกบริโภคออร์แกนิกนะคะคือต้องเป็นที่ร้านเรา
อ่าครับ อีกครั้งหนึงครับ
เซฟชีวิตเซฟโลกบริโภคออร์แกนิกนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ